เรียกหมอผี หมอผีอยู่ข้างห้องเรา
หมอผีหมอผี
อ้าว
หมอผี
หมอผีเอา
สวัสดีครับ
เฮ้ยผมให้ ผมเรียกหมอผี
ผมเนี่ยครับหมอผี
อ้าว
หมอผีบ้าบอแต่งตัวเงี้ย
ผมเป็นหมอชื่อเล่นชื่อผีหมอผี มีอะไรครับ
อะไรนะ
มีอะไรครับ
ไอ้กบฏ
อ๋อ ผมเป็นไข้มั้ง เรียกหมอผีมาผมเป็นไข้
มาปราบผีค่ะ
จงกลับไปเดี๋ยวนี้
ชิว
โอ้เหมือนไล่ไก่เลย
พวกเรากลับ
กลับดีกว่า
ไปซะ
ถ้าหมอกลับเมื่อไหร่แกตาย
ตาย
ไป
อ้าว
เดี๋ยว
ฮะ
มันง่ายไปนะเนี่ย ป้าเราต้องให้เขามีวิชาอาคมก่อนที่มาก่อน
ไม่ต้องแล้วออกที่หลังแล้วนิดเดียวก็พอแล้ว
เขาไล่แล้วอะ
นิดเดียวให้เขาได้ก่อน
ติดในกระเป๋าเต็มเลยนะเนี่ย
ของเล่นเลยเหรอ
ผมเพียบเลยอ่ะ
งั้นอยู่ดูเขาหน่อย
อยู่ได้นะเดี๋ยวอันแรกถ้าไม่หาว่าตัดอันที่สองอันสุดท้ายจบเลยนะ
โอเค ช่วยถือสายสิญจน์หน่อย
โอ้สายสิญจน์
ถ้าไม่มีสายสิญจน์ใช้สายอะไรเนี่ย
ถ้ามีสายสิญจน์ใช้สายอะไร
โอ้ก็สายวิทย์อะ
บอกแล้วเขามี
นี่อะไรอาจารย์เนี่ย
โอ้เมื่อกี้เกือบเข้ามาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาบอกไม่มีกิจห้ามเข้า
อ๋อประตูบอกก็
เดี๋ยวอะไรนะช้าๆอะไรนะ
ข้างหน้าเขาเขียนว่าไม่มีกิจห้ามเข้า
ในสตูดิโอเนี่ยว่าไม่มีกิจห้ามเข้า
เกือบเข้าไม่ได้
เพราะอะไร
อ้าวมีกิจมาด้วย อะไรเข้ามา
ดีนะไม่พามาช่ามาด้วย ไม่น่าเล่นเลย
เอามาก่อน
ไม่น่าเล่นเลย
อาจารย์ช่วยไม่ได้แล้วเราจัดการฆ่ามันเถอะ
ถอยไปถอยไปเดี๋ยวหงายท้อง
เพราะอะไร
ผ้ายัน
เชื่อแล้วเถอะฆ่านะผู้หญิงดีกว่า
ทุกคนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย มันสร้างกรรมอะไรไว้มันก็ต้องชดใช้
โอ้ ขอพูดสักคำได้ไหมโอ้ย มันเอาน้ำตาเทียมไปหยอดในร่องก้นเหรอ โอ้เอาสมองในคิดเลย
มันเห็นส่วนเว้าเขาอยากเติมให้เต็ม ไปว่าเขา